สรุปก็คือถ้า test ใน core wall หรือ shear wall ในชั้นโซนล่างๆ อันนั้นดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีไม่เหลือแล้ว member แรกที่ผมขอให้มองเพื่อเป็นการทดแทนคือเสาครับ เราไม่รู้นะ mix design เสากับตัว core wall ต่างกันยังไง เราไม่รู้slump ต่างกันยังไง แต่ที่เราค่อนข้างมั่นใจได้แน่ๆ คือ ห้าร้อย เค เอส ซี น่าจะเหมือนกัน และลักษณะในการเทน่าจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่าจะสะท้อนการทำงานของตัว shear wall อะไรได้หลาย ๆ อย่าง ต่อมาคือปล่องลิฟต์อาคาร B ใช่ครับฟังไม่ผิด เรามีโครงสร้างที่ดูว่าน่าจะคล้ายกับโครงสร้างต้องสงสัยของเรา คือปล่องลิฟต์ที่อยู่ในอาคาร B น่าสนใจมาก ๆ นะ ถึงจะเป็นอาคารเตี้ยก็เถอะ เค เอส ซี อาจจะไม่เท่า แต่เข้าใจว่าลักษณะในการทำงานในการเทเนี่ยน่าจะใช้เหมือนกันชัวร์ และหรือ แบบเนี่ยใช้ slip form หรือไม่ แต่ความแคบน่าจะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนเท่ากัน ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นอีก member หนึ่งที่สะท้อนถึงลักษณะในการทำงานได้เป็นอย่างดี ถ้าจะให้เรื่องนี้จบจริงๆ สิ้นสงสัยจริงๆ ให้มันโปร่งใสมากๆ ต้องเอานักข่าวไปดูตั้งแต่ตอนเจาะ coring ลูกปูนเก็บตัวอย่าง ขึ้นไปบนรถเอานักข่าวไปด้วย ป้องกันการสลับลูกปูน เอาไปกดที่แลบนักข่าวอยู่ด้วย แต่คนกดเอาโทรศัพท์ฝากนักข่าวไว้ เข้าห้องน้ำนักข่าวตามไปด้วย เอากันแบบนี้ ให้จบเลยภายในวันเดียว มันเป็นจุดที่เราต้องรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง มันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หรือว่ามันจะกลับลงเหวไป เหลือดีกว่าขาด มีดีกว่าไม่มีครับ มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ